I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could
ไม่อย่างนอกบัดนี้ไหม <laughs> โอ้ผมคือมักไอดอลเนี่ยมาเนี่ยโอ้
ไปงานมอเตอร์โชว์แกได้จัดเต็ม
นั่นเนาะ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงแรม ลาวิลล่านะครับโฮเทลลาวิลล่าขอนแก่นครับ ครับช่างภาพน้อยใหญ่มานะครับเป็นร้อยครับ นี่ครับ เอ ดี สองร้อยก็มาครับผม <laughs> นี่ผมชอบผมชอบ accessory พี่คนนี้มากเลยครับทุกปีครับ สุดยอดเลย <laughs> อันนี้เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิไปถ้ำหลวงต่อด้วยครับผม นี่ก็น้องเรอาครับผม ไปเลยครับผม มีช่างภาพครับ เว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง อ่าเห็นบรรยากาศครับฝั่งโน้นมาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วครับ เหมือนทุกคนหิวกระหายครับ เพราะว่าไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นานแล้วครับ เหมือนทุกคนหิวกระหายเพราะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นานแล้วครับผม ครับ ขออนุญาตวนมาทางนี้นะครับ อันนี้นางแบบที่ใครๆทุกคนต้องรู้จักครับ
ระยะสั้นด้วยคนระยะยาวด้วยนะคะแบ่งมุมกันนะคะ
โอเค อะไรชนชนไม่ต้องถ่ายคืนก็ได้ เดี๋ยวเจอใน YouTube
ยิ้มอย่างนี้ละโลกสดใสจ้ายิ้มอย่างนี้ละโลกสดใสจ้า
โอ้ย สอบบอกลนสอบบอกลน
ว่าจะแต่งกันแล้วรถนะ
นี่ก็ไม่ได้เอามาครับ
แล้วเอารถมา
มากับน้องครับ
ไม่ต้องย้ายแล้วครับ
เจออาจารย์หน้าไม่ออกจากราชมงคลเลย
มีคนนินทาผมนะครับ กลับมาครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไม่เจอกันนานฮะเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
โอ้เพื่อมานี้มามาอาจารย์อาจารย์เต้มาทำอะไรครับผม
เอ่อพอดีมาพบปะเพื่อนๆครับ เพื่อนๆพี่น้องถ่ายรูปด้วยกันครับคิดถึงครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ อาจารย์ทาโร่ครับผมครับผม
มากครับมาเพื่อน้องเลอาโดยเฉพาะครับงานนี้ครับ
สุดยอดเลย
เอฟ ซี น้องเลอาครับ
โอ้เอาใจไปเลยครับผมนี่ครับ
เอาใจไปเลย
เฮ้ยสวย สวยไว้ก่อน
มันใช่ใช่มันถือว่าเฮ้ยนนท์จับอันนี้เลย ปี
หนึ่งสองสาม
อย่างน้อยก็หกโมงประมาณหกโมง
พี่ก๊อฟครับ พี่ก๊อฟล้างยังไงทำไมกล้องผมแดง
ฝากอินสตาแกรมด้วยนะคะเลอา underscore เลอาค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ไปแล้ว
หันไปทางขวาเลยนะคะ สวยจ้า สวยค่ะ
วินนี่อย่าทำพวกลุงแก่ๆช็อกตายเลย
ก็บรรยากาศข้างบนนะครับ แสงริมหน้าต่างครับ โอ้โห ข้างหลังครับ
เขาทำอะไรกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่แจ๊คพูดเข้าวิดีโอผมหมดเลยนะครับ แสง low light ไม่รู้ low light ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างแรงครับ แสงหน้าต่างครับ น้องนางแบบครับน้องวินนี่ครับผม ช่างภาพ ช่างภาพแถวหน้าของเราอยู่จากกาฬสินธุ์นะครับสองคนนะครับ นั่งไม่ไปไหนแล้วครับแอร์เย็นสบายนะครับ ห้องนี้ก็แอร์เย็นสบายครับเว้นช่องว่างนะครับผมเว้นช่องว่าง ทุกคนรู้สึกว่าหิวกระหายมากครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้นะครับค่อนข้างนานแล้วครับ
ลุงชอบตายหมดเลย
ข้างล่างร้อนมากเลยตรงนี้เย็นสบาย
สนใจแบบนี้ใช่ไหมครับ
มันอยู่อยู่ข้างบนเนี่ยเย็นสบายเลยครับ ข้างล่างโอ้โหเหงื่อซึมกัน
นอนอ่ะปีกเกียจขึ้นไป
อันนี้ให้ดูเบื้องหลังนะครับบรรยากาศถ่ายนะครับแสง low light ครับน้องวินนี่ครับโอ้โหแฟดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับมาอีกแล้วครับเจอข้างล่างขึ้นมาอีกแล้วอาจารย์เต๊ะ
ขอโทษนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
แบ่งข้างหลัง
ข้างหลังครับ
นางแบบ
นี่ครับนี่ครับผู้อำนวยความสะดวกนะครับผมคนนี้ครับผม
พวกนี้ให้ผมโค้ชให้ตลอดเลยเออก็ค่อยๆจับจับจับไว้ก่อนดิ
อย่ามาตัวอย่ามาตัว
มืออย่าตาค้างดิถ่ายดิ
แอนหลังหน่อยแอนหลังหน่อยแอนหลังเยอะๆนี่สองเป็นคนจังหวัดไหนนี่
โคราช
โคราชโคราชยังไงบอกอีสานบ่เป็น
อ้าวโคราชภาษาโคราชเหรอ
บอก
ว่า
ฟังเล่าหัวออก
พักออกนิดหน่อย
ฟังออกนิดหน่อยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาใหม่นะครับอ่าโอเคพร้อมนะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไปค่ะ
เหมือนอยู่ในสง
ว่าไปไปดีนี่ไปดีนี่ไปดี
เดี๋ยวลูก
ทางทีนี้นะ มาสักครู่
ครับผมออกไปนิดนึงครับผมครับผม
ไม่ก็ต้องเรียกเขา
แล้วก็จะไม่หันมาทางละไม่กล้าเรียกกูไม่มีงานส่ง
หนึ่งสองสามรูปหนึ่งครับสามสองหนึ่งโอเคครับ
ค่ะ
เซต YouTube เด้อ YouTube เด้อ YouTube เด้ออยู่ช่องผมเด้อผู้ใดอยากบอกกะแล้วแต่เด้อ
อยากบอกก็บอก
เออเสียงน่ากลัวเหมือนลุงแจ็คบอกจริงอ่ะอุ้ม
คะ
เสียงน่ากลัวเหมือนลุงแจ็คบอกจริงครับ พี่ลินถ่ายยัง ผมจะเก็บไว้เป็นหลักฐานให้
โอ้ยเลยไม่กล้าด้วยเลยทีนี้
นี่ก็แฟนคลับนะครับผม เอฟ ซี เยอะครับผมน้องอูมครับติดตามน้องอูมเอาเอาติดตามที่ไหนได้บอกเลย
ฝากติดตาม Facebook นะคะ ชื่อ Facebook โสรยาอุภัยพรหมค่ะ ไอ จี อุมามิสองหกค่ะ
โอเคเดี๋ยวแทรกให้
ขอบคุณค่ะ
ยังอีกยังอีกยังอีก
ครับ
พี่ลินเอาเหมือนสุภาพเรียบร้อยมากเลย
เดี๋ยวเรียกยืมยืมตัวใหม่
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แต่ห้ามดุนะเว้ย
ไปนะ
ปกติไงปกติดุเหรอ
ดุดิครบ
ครับคุณแจ็คครับผมขออนุญาตปิดท้ายคลิปอีกปีนะครับปีนี้เป็นไงบ้างครับผม
ปีนี้ถึงเราจะมีโควิด เราไม่มีงบประมาณที่จะจัดแต่เราก็พยายามจัดให้ดีที่สุดเพื่อกลุ่มของช่างภาพในอีสานได้มีกิจกรรมดีๆทำตลอดทุกปีครับยังไงก็จะจัดต่อทุกปีครับ
ครับเฉลยนะครับมีคนถามผมมาครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับผม
ผมจำไม่ได้อะเยอะ
สิบสามไหมครับ
สิบสามหรือสิบสี่เลยครับจัดต่อเนื่องกันมาทุกปีครับ
ครับผมก็ที่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่แจ็คบอกหน่อยครับ
ที่นี่อยู่ที่โรงแรมลาวิลล่าครับขอนแก่น
ถนนชาตพดุงเนาะ
ครับ
ขอบคุณพี่แจ๊คนะครับหัวงานครับผมขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับผมที่ได้บรรยากาศพี่ๆน้องๆที่มาถ่ายภาพตรงนี้นะครับผมอ่าขออนุญาตปิดเจ็บโอ้โดดน้ำแล้วครับผมโดดน้ำแล้วโอ้ยแป๊บเดียวโดดน้ำแล้วครับผมขออนุญาตซูมดูหน่อยนึงครับผมเอาแล้วครับเอาแล้ว
ใครไล่ลงเลย
นี่ทุกคนครับ
เอามือมาไว้ไว้ล่าอะไรจัดผมให้น้องด้วย
ข้ามแล้วนะครับผมทุกคนก็ยังไม่กลับก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ ขอเมื่อจักเทือครับผม